นี่คือคุณชายปลอมที่ขี้ขลาดที่สุดที่ฉันเคยเห็น ทั้งที่มียายรวยอันดับหนึ่งที่ตามใจ แบบไม่มีขีดจำกัด และพี่สาวสวยเก่งทั้งห้าคนในวงการ แต่กลับใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวทุกวัน เพราะฉันที่เพิ่งข้ามภพมาพบว่า น้องสาวที่ถูกตัวตนเดิมรังแกมานานสองปีครึ่ง คือตัวร้ายหลักของเรื่อง ภายใต้การกดขี่ของตัวตนเดิม และความรังเกียจของครอบครัว สุดท้ายเธอก็กลายเป็นคนใจมืด ใช้กลวิธีสุดโต่งทำลายกลุ่มบริษัทของครอบครัวจนล้มละลาย ครอบครัวต้องพบจุดจบอันน่าสังเวชเพื่อกอบกู้ภาพลักษณ์ของพี่ชาย ฉันรีบพาหลินชิงอี้ไปเดินซื้อของ แต่กลับเจอคนหาเรื่องที่ร้านเสื้อผ้าสตรี ตอนนั้นลี่เนี่ยชิวมองหลินชิงอี้อย่างตะลึง แฟนเธอรวยขนาดนี้เลยเหรอ หลินชิงอี้เม้มปากอย่าว่าแค่ร้อยล้าน แม้แต่ร้อยพันล้านเขาก็รูดบัตรได้ทันที ขณะที่ลี่เนี่ยชิวไปแพ็คเสื้อผ้า หลินชิงอี้กระซิบกับฉัน เมื่อก่อนที่บ้านพ่อแม่บุญธรรมฉันแทบกินไม่อิ่ม รุ่นพี่เนี่ยชิวมักจะนำของอร่อยมาให้ฉัน และเธอเรียนเก่งมาก ยังสอนฉันเรียนบ่อยๆ เราจะช่วยเธอได้ไหม ฉันยกคิ้วเรียกพี่สิ หลินชิงอี้เรียกพี่อย่างไม่ลังเลฉันพอใจมาก ในเมื่อเธอเรียนเก่ง ต่อไปให้มาสอนพิเศษให้ฉัน หลินชิงอี้มองฉันด้วยสายตาเตือนสองครั้ง ถ้าเจ้ากล้ารังแกรุ่นพี่เนี่ยชิว ฉันไม่ปล่อยเจ้าแน่ ฉันดีดหน้าผากหลินชิงอี้ เจ้าหญิงน้อยคนนี้คิดอะไรอยู่ทุกวัน แต่ดูเหมือนลี่เนี่ยชิวสำคัญกับเธอมาก ถ้าเธอกลายเป็นคนใจมืดในอนาคต การที่ฉันดูแลลี่เนี่ยชิว อาจทำให้เธอนึกถึงบุญคุณเก่า ทิ้งเงินไว้ให้ฉันสักสิบยี่สิบล้านสำหรับบั้นปลาย แพ็คเสื้อผ้าเสร็จ ฉันพาหลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวออกจากร้านเสื้อผ้า เราเพิ่งออกมาไม่นาน เจ้าไหเยียนร้องไห้ในร้านบอกเจ้านาย เราไม่รู้จริงๆ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นคุณชายตระกูลหลิน เฉียนโซ่โกรธจัดตบหน้าเจ้าไหเยียน คุณชายตระกูลหลินเข้าร้านต้องรายงานเจ้าก่อนเหรอ เจ้าโง่หรือเปล่า เจ้าไหเยียนจับหน้าส่ายหัว หวงหลินเป็นคนด่าคุณชายตระกูลหลิน ไม่เพียงบังคับคุณชายซื้อเสื้อผ้าห้าแสน ยังตบหน้าคุณชายเรียกห้าแสน หวงหลินกลัวจนคุกเข่าลง ตบหน้าตัวเองไม่หยุด เฉียนโซ่เตะเขาล้ม ฉันไม่ฟังคำแก้ตัว รีบไปหาคุณชายหลิน ไม่ว่าจะใช้วิธีใด ต้องขออภัยคุณชายหลินให้ได้ ตอนนั้นฉันพาหลินชิงอี้ และลี่เนี่ยชิวมาถึงร้านอาหารตะวันตก พวกเขาไม่เคยกินอาหารแพงขนาดนี้ เมนูทุกจานอย่างน้อยพันบาท เห็นรูปสเต็กเนื้อราคาห้าสิบ ทั้งสองชี้สเต็กนั้น เราขอสเต็กนี้สองที่ ฉันยิ้มสั่งสเต็กเหมือนกัน ไม่นาน พนักงานเข็นรถอาหารมา นี่คือเนื้อวากิวชั้นเลิศจากญี่ปุ่น ดูว่าต้องการตัดเท่าไหร่ สุภาพสตรีตัดหนาหนึ่งนิ้ว สุภาพบุรุษตัดหนาสองนิ้วได้ไหม ลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวมองฉันด้วยสายตาใสซื่อ ฉันพยักหน้าโบกมือเอาตามนี้ พนักงานตัดเนื้อสามชิ้น ชั่งบนเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ สเต็กสามชิ้นรวมหกร้อยกรัม กรัมละห้าสิบ บาท รวม สามหมื่น บาท สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี สเต็กต้องการความสุกระดับไหน ได้ยินราคาสเต็ก สามหมื่น พวกเราสามคนตะลึง ที่แท้ห้าสิบบาทต่อกรัม ท่านตัดสินใจความสุกหรือยัง พนักงานถามอีกครั้ง ฉันตอบสุกเจ็ดส่วน ลินชิงอี้ถามเบาๆ ฉันขอสุกเต็มที่ได้ไหม ลี่เนี่ยชิวพูดตาม ฉันก็อยากได้สุกเต็มที่ ได้สองสุกเต็มที่หนึ่งสุกเจ็ดส่วน ได้ยินคำว่าสุกเต็มที่ รอบๆร้านมีเสียงเย้ยๆ ดูเหมือนแค่เศรษฐีใหม่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสเต็กควรกินระดับไหนเสียดายเนื้อวากิวชั้นเลิศสิ้นเปลืองของดีลินชิงอี้และลี่เนียชิวมองหน้ากันพูดเบาๆเราไม่น่าจะต้องกินสเต็กสุกเจ็ดส่วนเหรอฉันพูดกับทั้งสองอย่างอ่อนโยนฉันยังไม่เคยกินสเต็กสุกเต็มที่เดี๋ยวเราแลกกันกินแล้วหันไปพูดดังๆเนื้อดีขนาดนี้จะกินสุกเต็มที่ได้ยังไงปกติฉันรอแสงแดดส่องตัววัวแล้วกอดก้นวัวแท้เลยลินชิงอี้และลี่เนียชิวหัวเราะคิกค้ำจนปิดปากลี่เนียชิวน่าอิจฉาแฟนเธอดีกับเธอมากเลยเขาไม่ใช่แฟนฉันลินชิงอี้แก้ไขอีกครั้งได้ได้ไม่ใช่แฟนเธอเป็นแฟนฉันได้ไหมแต่เนื้อที่นี่แพงเกินไปชิ้นเล็กๆแพงกว่าเงินเดือนทั้งปีของฉันลินชิงอี้พยักหน้าตามแล้วกระซิบขอร้องฉันวันนี้อย่าเพิ่งกลับก่อนกลับก่อน ฉันขมวดคิ้วงงแล้วเข้าใจทันทีตัวตนเดิมพาหลินชิงอี้กินข้าวแล้วแอบหนีผู้จัดการร้านเกือบแจ้งตำรวจเรื่องกินฟรีฉันถอนหายใจ ยื่นบัตรธนาคารให้เขาบัตรนี้น่าจะพอให้เจ้าใช้ลินชิงอี้มองฉันอย่างสงสัยทำไมรู้สึกไม่มั่นใจลินชิงอี้ลังเลครู่หนึ่งคืนบัตรให้ฉันมากเกินไปฉันรับไม่ได้ฉันกรอกตาเจ้าเพิ่งบอกว่าจะเชื่อฟังฉันทุกอย่างลี่เนียชิวมองบัตรที่ผลักไปมาถามว่ามีเงินเท่าไหร่ฉันยักไหล่ประมาณสองร้อยกว่าชิงอี้รับไปเถอะ สองร้อยไม่พอมื้อนี้ด้วยซ้ำต่อไปเจ้าแค่ดีกับเขาแฟนเจ้าไม่น่าจะสนใจเงินแค่นี้ลินชิงอี้มองหน้าฉันที่ยิ้มเจ้าเล่ห์ดึงแขนลี่เนียชิวอย่างจนใจไม่ใช่สองร้อยบาทแต่สองล้านลี่เนียชิวกลืนน้ำลายตกใจ หรือว่าแม่เขาไม่ยอมให้คบกันเป็นค่าเลิกกันลินชิงอี้หน้าแดงก่ำเขาไม่ใช่แฟนฉันจริงๆเขาคือพี่ชายฉันลี่เนียชิวถามอย่างจนใจแล้วพี่ทำไมให้ชิงอี้เงินเยอะขนาดนี้ลินชิงอี้พูดซ้ำอย่างไม่พอใจเขาคือพี่ชายของฉันคนเดียวมองลี่เนียชิวที่ตรงไปตรงมาฉันพูดอย่างจริงใจเมื่อก่อนฉันทำเรื่องแย่ๆกับชิงอี้เยอะอยากชดเชยให้เขาเธอเป็นเพื่อนสนิทของเขาเธอจะช่วยฉันใช่ไหมลินชิงอี้เม้มปากรุ่นพี่เนียชิวอย่าให้เขาหลอกเขาชอบผู้หญิงสวยหุ่นดีอย่างเธอตอนสอนพิเศษต้องระวังลี่เนียชิวคิดครู่หนึ่งแล้วถามว่าพี่ของเธอปกติให้ค่าเลิกกับแฟนเก่าเท่าไหร่ทันใดนั้นฉันนึกถึงโครงเรื่องของเขาในหนังสือกุญแจที่บริษัทของลินชิงอี้เติบโตเร็วคือการควบคุมต้นทุนและผู้จัดการต้นทุนการดำเนินงานคือลี่เนียชิวนึกถึงอนาคตที่ลี่เนียชิวจะเป็นแขนขวาของลินชิงอี้ฉันไม่ลังเลตัดสินใจชิงตัวมาก่อนฉันยิ้มถามเธอขาดเงินมากไหมลี่เนียชิวพูดเบาๆแม่ฉันสุขภาพไม่ดีไม่ได้ออกไปทำงานเงินในบ้านน่าจะเหลือน้อยแล้วเธอจะหลอกความรู้สึกของเด็กหนุ่มบริสุทธิ์อย่างฉันให้แม่ฉันจ่ายห้าล้านเพื่อให้เลิกลี่เนียชิวหัวเราะถ้าป้าจ่ายห้าล้านจริงฉันจะบอกว่าท้องลูกของเจ้าลูกก็ต้องห้าล้านมองเราคุยเล่นลินชิงอี้ตื่นตระหนกค่อยๆปกป้องลี่เนียชิวเตือนว่าถ้าเจ้ากล้ารังแกรุ่นพี่เนียชิวฉันจะบอกยายฉันยกคิ้วความรักทั้งสองฝ่ายจะเรียกว่ารังแกได้ยังไงลี่เนียชิวแซว ถ้าให้ห้าล้านจริงถึงเป็นเมียน้อยแล้วท้องฉันยอมไปดูแลช่วงพักฟื้นตอนนั้นพนักงานเข็นรถสเต็กมากลิ่นเนื้อเข้มข้นผสมกลิ่นเนยหอมฟุ้งฉันหยิบมีดส้อมตัดสเต็กและกินกับทั้งสอง ทั้งสองกินสเต็กสุกเจ็ดส่วนของฉันตาเป็นประกายเห็นพวกเขาชอบสเต็กของฉันฉันผลักจานตัวเองไปให้ทั้งสองฉันว่าของพวกเธออร่อยกว่าเราแลกกัน ไม่รอให้ปฏิเสธฉันยกสเต็กของทั้งสองมาลินชิงอี้อ้าปากไม่รู้จะพูดอะไรลี่เนี่ยชิวมองฉันลึกซึ้งนี่คือพี่ชายเหรอฉันก็อยากมีพี่ชายอบอุ่นแบบนี้ฉันแซวกินเยอะๆอย่าให้ลูกในท้องหิวลี่เนี่ยชิวหน้าแดงตอนนั้นเจ้าไหเยียนและหวงหลินวิ่งเข้าร้านคุกเข่าต่อหน้าฉันคุณชายหลินเจ้านายเราตามหาคุณจนแทบคลั่งขอร้องกลับไปกับเราสักครั้งทั้งสองมองหน้ากันตบหน้าตัวเองไม่หยุดฉันเขินจนอยากหาที่ซ่อนวันนี้ทำไมยังตัดไม่ขาดจากร้านเสื้อผ้านี้นี่มันต่างจากที่ต่อหน้าคนที่ไหนฉันชี้หลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวขอโทษทั้งสองคนพวกเขายกโทษให้ค่อยคุยทั้งสองหันไปตะโกนสองคุณหนูเป็นความผิดของเราหลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวเขินรีบก้มหน้าฉันพูดไม่ออกเอาเถอะรอให้พวกเจ้าเสียใจจริงๆค่อยคุยกันพูดจบเตรียมเดินออกเห็นฉันจะไป หลินชิงอี้รีบจับชายเสื้อฉันตื่นตระหนก ฉันลูบหัวเขาปลอบว่าพวกเจ้าไปซื้อเสื้อผ้าประจำวันที่ถนนคนเดินฉันเอาเสื้อผ้าไปไว้ในรถแล้วจะไปหาหยุดมองหลินชิงอี้เลือกเสื้อผ้าให้รุ่นพี่เป็นชุดทำงานจะได้ไม่ถูกพ่อแม่ติดตอนสอนพิเศษหลินชิงอี้ชะงัก รู้ว่าฉันหาข้ออ้างให้เสื้อผ้าลี่เนี่ยชิวถ้าให้ตรงๆเธอคงไม่รับแต่ถ้าเป็นชุดทำงานเธอต้องรับเขารู้สึกว่าฉันเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนมาถึงลานจอดรถฉันวางเสื้อผ้าในรถเฉียนโซ่พาเจ้าไหเยียนและหวงหลินรีบวิ่งมาคุณชายหลิน ผมคือเฉียนโซ่ผู้จัดการร้านเทเลอร์ผมจัดการพนักงานไม่ดีถึงปล่อยให้พวกเขากระทบคุณเจ้าไหเยียนและหวงหลินคุกเข่าลงตบหน้าตัวเองคุณชายหลินเป็นความผิดของเราเราไม่น่าดุฉันพิงลัมโบกินี่หน้าไม่พอใจแล้วยังมีอะไรหวงหลินและเจ้าไหเยียนมองหน้ากันหน้าลังเล เฉียนโซ่ตะโกน พวกเจ้ายังปิดบังฉันทำอะไรโง่อีกฉันไม่น่าหักเงินเดือนพนักงานและให้งานหนักสกปรกทั้งหมดแก่ลี่เนี่ยชิวเฉียนโซ่สูดหายใจผ่อนคลายคุณชายหลินการจ้างพนักงานโดยพลการและหักเงินเดือน ฉันไม่รู้แต่เมื่อเกิดในร้านฉัน ฉันจะรับผิดชอบเงินเดือนพนักงานฉันจะจ่ายครบรวมถึงคอมมิชชั่นและโบนัสสิบล้านนี้คือคำขอโทษเขามองเจ้าไหเยียนและหวงหลินกัดฟันเรื่องของพวกเขาฉันจะจัดการต่อฉันรับบัตรธนาคารอย่างดีใจชมว่าเจ้าของร้านเฉียนใจกว้างเฉียนโซ่ถอนหายใจรู้ว่าเรื่องนี้จบแล้วฉันคุยกับเฉียนโซ่อีกสองสามคำแจ้งลุงหวังแล้วจากไปมาถึงถนนคนเดินฉันเจอหลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวมีคนมากมายรอบตัวขอเบอร์ติดต่อหลินชิงอี้ซ่อนหลังลี่เนี่ยชิวหน้าลนลานฉันตบไหล่หนุ่มคนหนึ่งเพื่อนเขาไม่ให้เบอร์ อย่าตื้อเลย พี่เข้าใจผิดสองสาวนี้ผมชอบจริงๆหนุ่มคนนั้นยังลังเลหลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวเห็นฉันฉันยิ้มข่มเพื่อนเชื่อไหมฉันพูดคำเดียวทำให้ทั้งสองไปกับฉันได้ถ้าทำได้ผมให้หัวเป็นลูกบอลเตะฉันยิ้มโบกมือให้หลินชิงอี้และลี่เนี่ยชิวลี่เนี่ยชิวยิ้มตาหยีควงแขนฉันหลินชิงอี้ตื่นตระหนกและตื่นเต้นจับข้อมือฉันฉันยกคิ้วให้หนุ่มคนนั้นอย่างภูมิใจหน้าหนุ่มคนนั้นซีดเขาตื้อนาน ไม่ได้เบอร์สักอัน ทำไมไอ้นี่พาสาวสองคนไปได้พี่เราจะกลับแล้วเหรอลินชิงอี้มองฉันถามเขาไม่รู้ตัวว่าไม่ต่อต้านการเรียกฉันว่าพี่แล้วฉันพยักหน้ารุ่นพี่เนี่ยชิวกลับแล้วไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายให้เธอฉันจะไปหาพี่สาวสามพี่สาวสามของฉันหลินเสี่ยวซวนเป็นหมอที่โรงพยาบาลจีนเจียงเฉิงฝีมือฝังเข็มของเธอเยี่ยมยอดในหนังสือวันนี้ โรงพยาบาลจีนเจียงเฉิงมีคนใหญ่คนโตเข้ามาตรวจฉุกเฉินหลินเสี่ยวซวนในขั้นตอนฝังเข็มไม่สังเกตความเสียหายของอวัยวะภายในทำให้ผู้ป่วยเกือบตายวินาทีสุดท้ายโจฮั่นพระเอกช่วยแม้ผู้ป่วยรอดชีวิตแต่พิการ ตระกูลหลินจ่ายราคามหาศาลและพี่สาวสามหลินเสี่ยวซวนเพื่อเรียนแพทย์กับโจฮั่นสุดท้ายกลายเป็นหนึ่งในฮาเร็มของโจฮั่นเราขับรถมาถึงย่านที่อยู่อาศัยในเมืองหลางบ้านเช่าของลี่เนี่ยชิวอยู่ที่นี่ลินเป่ยปล่อยฉันลงก่อนดีกว่าบ้านฉันอยู่แถวนี้เดินไม่กี่นาทีก็ถึงฉันมองลี่เนี่ยชิว คง กลัวฉันเห็นบ้านเก่าๆที่โทรมของเขาแม้ปกติเขาจะดูร่าเริงแต่เพราะฐานะครอบครัวเขายังรู้สึกด้อยนิดหน่อยงั้นเราปล่อยรุ่นพี่ลงก่อนดีกว่าลินชิงอี้กำหมัดแน่นกลัวว่าฉันจะเผลอแสดงความรังเกียจซึ่งอาจทำร้ายรุ่นพี่ฉันจอดรถเงียบๆเดินเข้าไปร้านสะดวกซื้อซื้อนมและผลไม้ชิงอี้ช่วยดูหน่อยครั้งแรกที่เจอผู้ใหญ่ซื้อของพวกนี้ได้ไหมฉันแกล้งตื่นเต้นลี่เนี่ยชิวยิ้มไม่ได้เตือนให้เจ้าเตรียมของพวกนี้ทำไมฉันกลัวว่าเจ้าจะไปมหาวิทยาลัยแล้วถูกคนอื่นจีบไปลี่เนี่ยชิวหน้าแดงกัดปากพูดว่าถ้าตกลงห้ามรังเกียจบ้านฉันฉันพยักหน้ารัวพูดทันทีมั่นใจได้สุนัขไม่รังเกียจบ้านยากจนลี่เนี่ยชิวและหลินชิงอี้หัวเราะจนผมยุ่งลี่เนี่ยชิวเช็ดน้ำตาที่เกือบไหลจากขำงั้นเราเดินไปด้วยกันเดินเข้าซอยเลี้ยวสองครั้งถึงบ้านลี่เนี่ยชิวเป็นบ้านไม้เก่าสองชั้นหน้าบ้านเป็นพื้นปูนเล็กๆมีผ้าห่มหนากำลังตากอยู่หลังบ้านเป็นที่นาเล็กๆปลูกผักผลไม้เขียวขจีลี่เนี่ยชิวและหลินชิงอี้มองฉันด้วยความตื่นเต้นเห็นภาพคุ้นเคยฉันนึกถึงบ้านนอกในชาติก่อนตาเริ่มชื้นมองฉันทำไมหน้าฉันมีดอกไม้หรือเห็นฉันไม่แสดงความรังเกียจลี่เนี่ยชิวรู้สึกโล่งใจหลินชิงอี้หลินชิงอี้ดึงชายเสื้อฉันกระซิบขอบคุณพี่ฉันลูบหัวเขาพูดเบาๆไม่ต้องเกรงใจพี่เคยทำผิดมากมายคำขอโทษที่มาช้าแต่ยังทำให้หลินชิงอี้น้ำตาคลอเขาสูดจมูกพูดตะกุกตะกักพี่อย่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมนะเป็นแบบวันนี้ตลอดไปได้ไหมถึงพ่อแม่ไม่ชอบฉันพี่สาวไม่ชอบฉันก็ไม่เป็นไรขอแค่พี่ดีกับฉันก็พอฉันเช็ดน้ำตาให้เขาปลอบว่าเจ้าเป็นลูกสาวแท้ๆของพ่อแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่สาวพวกเขาจะไม่ชอบเจ้าได้ยังไงอย่าคิดมากไปดูป้าก่อนหลินชิงอี้เช็ดตายิ้มว่าไปด้วยกันนะชั้นหนึ่งของบ้านเป็นครัวมีแค่โต๊ะและเตาดินชั้นสองเป็นห้องนอนของลี่เนี่ยชิวและแม่เห็นฉันและหลินชิงอี้เข้าไปหลิวเซียงแม่ของลี่เนี่ยชิวต้อนรับอย่างอบอุ่นพวกเจ้าเป็นเพื่อนเรียนของเนี่ยชิวใช่ไหมฉันสำรวจหญิงวัยกลางคนตอนนี้เธอน่าจะได้รับการวินิจฉัยมะเร็งทนทุกข์จากความเจ็บปวดทุกวันฉันวางนมและผลไม้ลงพื้นสวัสดีครับป้า ผมชื่อหลินเลยหลินชิงอี้โผล่ครึ่งหัวจากหลังฉันสวัสดีค่ะป้าหนูชื่อหลินชิงอี้มาเฉยๆก็มาเพื่อนเรียนด้วยกันเอาของมาทำไมเดี๋ยวกลับอย่าลืมเอากลับไปฉันส่ายหัวยิ้มป้าผมอยากขอร้องอะไรหน่อยเลยเอากำนันมาหวังว่าป้าจะไม่รังเกียจหลิวเซียงมองลี่เนี่ยชิวแล้วมองฉันพูดอย่างระวังเจ้าบอกมาก่อนว่าอยากทำอะไรฉันจะดูว่าช่วยได้ไหมลี่เนี่ยชิวตื่นเต้นไม่ใช่แค่สอนพิเศษให้เขาเหรอทำไมทำเป็นเรื่องเป็นราวฉันดึงหลินชิงอี้จากข้างหลังป้าน้องสาวผมตอนนี้อยู่ม ห้าแต่ผลการเรียนไม่ดีผมอยากให้รุ่นพี่เนี่ยชิวสอนพิเศษให้น้องหลินชิงอี้มองฉันตะลึงพี่พูดอะไรบ้าบ้าลี่เนี่ยชิวเอียงหัวสงสัยไม่ใช่สอนให้เจ้าเหรอแล้วเข้าใจทันทีการสอนพิเศษตอนกลางคืนอาจดึกถ้าสอนผู้ชายแม่เขาอาจกังวลหลิวเซียงผ่อนคลายแต่ปฏิเสธว่าบ้านเราเนี่ยชิวตอนนี้อยู่ม หกช่วงสำคัญเกรงว่าไม่มีเวลาสอนพิเศษป้าที่นี่ไกลจากโรงเรียนผมมีบ้านตรงข้ามโรงเรียนมัธยมเจียงปกติผมก็อยู่ที่นั่นคิดให้รุ่นพี่ไปอยู่ด้วยเวลาที่ประหยัดจากการเดินทางเอามาสอนน้องลินชิงอี้ผู้สนับสนุนป้าหนูไม่รบกวนเวลารุ่นพี่เนี่ยชิวและการสอนพิเศษให้หนูยังช่วยทบทวนความรู้ม สี่ ม ห้าหลิวเซียงเริ่มสนใจแต่ยังลังเล ฉันเข้าใจความคิดเธอป้าจริงๆเรื่องที่อยากรบกวนคืออยากให้ป้าย้ายไปอยู่กับรุ่นพี่เนี่ยชิวตอนน้องสอนพิเศษอยากให้ป้าช่วยดูแลเธอด้วยลี่เนี่ยชิวมองฉันจริงจังแม้อยากย้ายไปอยู่บ้านใหม่กับแม่แต่เขาได้รับความช่วยเหลือจากฉันมากเกินไปแบบนี้ไม่ดีฉันไม่ควรเอาเปรียบเจ้าเอาเปรียบอะไรค่าเช่าบ้านหักจากค่าจ้างสอนพิเศษฉันพูดอย่างมั่นใจป้าช่วงนี้ป้าพักอยู่บ้านโรงพยาบาลผมขาดเจ้าหน้าที่รับส่งพัสดุป้าสามารถทำงานที่นั่นถ้าไม่สบายอยู่ในโรงพยาบาลก็สะดวกหลิวเซียงมองฉันลึกซึ้งในเมื่อเจ้าเอ่ยถึงขนาดนี้ถ้าป้าปฏิเสธก็เหมือนไม่รู้จักน้ำใจงั้นป้าขอให้ป้าจัดของพรุ่งนี้ผมจะจัดคนมาช่วยย้ายผมมีธุระต้องไปก่อนลี่เนี่ยชิวเพิ่งตั้งสติฉันจะไปส่งทำไมไม่บอกฉันเรื่องย้ายไปโรงเรียนมัธยมเจียงเฉิงถ้าบอกเจ้า เจ้าจะให้ฉันมาพบป้าเหรอพวกเราสามคนเดินถึงรถลี่เนี่ยชิวเหมือนรวบรวมความกล้าเดินมาข้างหน้ากอดฉันแน่นพูดเบาๆขอบคุณฉันกอดลี่เนี่ยชิวตอบกลิ่นหอมเหมือนดอกพีชโชยมารุ่นพี่ตอนนี้ใจฉันเจ็บมากอะอะไรนะ ฉันกอดแรงไปเหรอลี่เนี่ยชิวรีบดิ้นออกจากอ้อมกอดฉันคิดว่าซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้เจ้ามากมายแต่ต้องให้หลินชิงอี้ได้ประโยชน์ใจฉันเลยเจ็บลี่เนี่ยชิวหน้าแดงเขย่งเท้ากระซิบข้างหูฉันงั้นเมื่อมีเวลาฉันจะใส่ให้เจ้าเห็นคนเดียวขับรถไปโรงพยาบาลรอยยิ้มฉันยับยั้งยากยิ่งกว่าเอเคต่อไปแค่รักษาความสัมพันธ์กับลี่เนี่ยชิวรักษาโรคของแม่เขาเมื่อเธอจบการศึกษาชิงตัวมาทำงานที่กลุ่มหลินหลินชิงอี้ยังไม่รู้ว่าฉันชิงแขนขวาของเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลินชิงอี้จ้องฉันไม่รู้ทำไมเห็นสีหน้าฉันตอนนี้เขารู้สึกโกรธ โรงพยาบาลจีนเจียงเฉิงมีสองส่วน ส่วนหลักและหอหัวถัว หอหัวถัวเปิดให้บุคคลภายนอก แต่ค่าลงทะเบียนอย่างน้อยแสนบาท คนทั่วไปจ่ายไม่ไหว ความสามารถทางการแพทย์ระดับสูงของฉันตรวจพบ หลินชิงอี้ไม่มีโรค แค่ไปที่หอการแพทย์รับยาบำรุง และเตือนหลินเสี่ยวซวน ให้ตรวจความเสียหายในอวัยวะภายในของผู้ป่วย ความสามารถของหลินเสี่ยวซวนไม่ต้องสงสัย แต่ผู้ป่วยรายนี้ซับซ้อน มีสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ทำให้ฝังเข็มผิดพลาด สุดท้ายเกิดหายนะ ฉันและหลินชิงอี้เข้าหอหัวถัว เจ้าหน้าที่หามเปลเข้ามา บนเปลเป็นชายชราสวมชุดจงซานสีเทา ชายวัยกลางคนร่างกำยำตะโกนในหอ รีบเรียกหมอที่ดีที่สุดของที่นี่มา เด็กสาวในชุดกาวขาวเดินออกมา คือพี่สาวสามหลินเสี่ยวซวน หมอจีนชราหลายคนมองหน้ากัน จากการแต่งกายของชายวัยกลางคนและผู้ป่วย เดาว่าพวกเขามีที่มาไม่ธรรมดา เสี่ยวซวน ผู้ป่วยนี้เจ้าเช็คก่อนว่าสามารถรักษาได้ไหม หมอจีนชราพูดยิ้มยิ้ม หลินเสี่ยวซวนพยักหน้าเตรียมตรวจ เด็กสาววัยรุ่น อ่านฟิล์มเป็นหรือ คุณปู่ป่วยแบบนี้มาหลายครั้ง เราไปหาหมอมากมายก็ไม่หาย เซี่ยหูชายวัยกลางคนขมวดคิ้ว หลินเสี่ยวซวนเกลียด คนที่พูดถึงเพศและอายุ เธอจ้องเซี่ยหู พูดเย็นชาฉันกำลังจับชีพจรผู้ป่วยกรุณาเงียบ หลังจับชีพจร เธอหน้าบึ้งฝังเข็มสองสามครั้ง ผู้ป่วยจะตื่น แต่ต้องมาหลายครั้งถึงจะหาย หมอจีนชราอื่นๆจับชีพจรผู้ป่วย พยักหน้าให้หลินเสี่ยวซวน เซี่ยหูรีบขอโทษขอโทษสาวน้อย เมื่อกี้ฉันดูถูกเจ้า หญิงวัยกลางคนวิ่งมาพี่ใหญ่ พ่อเป็นยังไงบ้าง พ่อสลบไปแล้ว สถานการณ์อันตราย หมอกำลังจะลองฝังเข็ม เซี่ยหูชี้ หลินเสี่ยวซวนที่กำลังฆ่าเชื้อเข็มเงิน เห็นหมอเด็กขนาดนี้ เซี่ยหยูจิงขมวดคิ้ว เด็กสาววัยรุ่น น่าเชื่อถือหรือ เธอหลีกทาง ให้ชายหนุ่มออกมา ฉันเพิ่ง มาจากโรงพยาบาลประชาชนอันดับหนึ่งเจียงเฉิง หนุ่มนี้ฝังเข็มสามครั้ง รักษาคนไข้ที่รักษาหลายปีไม่หาย ให้หาย ฉันเลยรีบพาเขามาลอง ในเมื่อยังไม่ได้ฝังเข็ม ให้หนุ่มนี้จัดการดีกว่า ชายหนุ่มโค้งคำนับเซี่ยหู สวัสดีผมชื่อโจฮั่น พี่หยูจิงชมเกินไป ร่างกายคนไข้ภายใต้การดูแลของหมอ ฟื้นตัวเกือบหมด ผมแค่กระตุ้นตัวยาที่สะสมในร่าง ถึงไม่มีผม คนไข้ก็หายได้ เซี่ยหูพยักหน้า พอใจความถ่อมตัวของโจฮั่น อย่างไรก็ตาม หมอจีนชราหลายคนออกมาด้วยความโกรธ นี่มันหมายความว่ายังไง พาคนหนุ่มมาท้าทายเหรอ เราบอกว่ารักษาได้ ถ้าเปลี่ยนหมอตอนนี้ สงสัยโรงพยาบาลจีนเราหรือ หลินเสี่ยวซวนหน้าบึ้ง ในเมื่อไม่ไว้ใจฉัน ก็ช่าง เห็นหลินเสี่ยวซวนหน้าบึ้ง โจฮั่นตาเป็นประกาย หลินเสี่ยวซวนจ้องเขาด้วยความรังเกียจ รวบชุดกาวขาวแน่น เซี่ยหูมองหลินเสี่ยวซวนและโจฮั่นไม่รู้จะเลือกใคร โจฮั่นถ่อมตัวบอกให้พวกเขารักษาก่อน ถ้ารักษาไม่ดี ผมจะจับชีพจรให้ หลินเสี่ยวซวนแค่นเสียง เจ้าไม่มีโอกาสนั้น ถอดเสื้อผู้ป่วย รอยแผลมีดและกระสุนปืน ปรากฏต่อหน้าทุกคน ขณะที่เธอตั้งใจจะฝังเข็ม ฉันหอบหายใจบุกเข้ามา ห้องวินิจฉัยถูกขัดจังหวะหลินเสี่ยวซวน ขมวดคิ้วไม่พอใจ เจ้ามาทำอะไร ไม่เห็นฉันกำลังรักษาคนไข้เหรอ ถ้าฉันฝังเข็มผิดจุด รู้ไหมมันอันตรายแค่ไหน คนไข้ที่มาหอหัวถั่วล้วนรวยหรือมีอำนาจ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เจ้าก่อปัญหา กลุ่มลินต้องจ่ายให้ อย่าลืมสถานะของเจ้า ฉันเม้มปาก คิดในใจ เงินที่ตัวตนเดิมเสียไปสิบกว่าปีคงไม่เท่าที่เจ้าจะต้องจ่ายจากเข็มนี้แต่หน้าฉันแสดงความรู้สึกผิดขอโทษพี่สาวสามผมไม่ได้ตั้งใจรบกวนผมเห็นผู้ป่วยมีบาดแผลมากสงสัยว่าอวัยวะภายในอาจเสียหายในร่างอาจมีชิ้นส่วนกระสุนนำผู้ป่วยไปถ่ายฟิล์มก่อนดีกว่าหมอจีนชราที่รู้จักตัวตนฉันคุณชายน้อยแพทย์จีนเรายึดการมองฟังถามจับอย่าลืมตัวตนของคุณเองการใช้เครื่องมือจะรบกวนการวินิจฉัยใช่คุณชาย เจ้าไม่ได้เรียนแพทย์อย่าแทรกแซงการวินิจฉัยฉันมองพวกนี้จริงๆถ้าพวกเขาใช้เวลามากกว่านี้จะพบปัญหาลิ้นเสี่ยวซวนตะโกนปิดปากอยู่ข้างๆเงียบๆอย่าส่งเสียง อาการคนไข้รอไม่ได้ถ้ามีปัญหาเพราะเจ้าฉันจะบอกพ่อแม่ขับเจ้าฉันยกนิ้วโป้งให้หลินเสี่ยวซวนหันหลังเดินออกจากห้องยังไงหลินเสี่ยวซวนและพวกหัวโบราณพูดไม่รู้เรื่องต้องให้เจอบทเรียนก่อนนี่คือการเคารพชะตากรรมผู้อื่น